เริ่มข้อหก ตั้งสติฟังดีๆ ข้อนี้ครูน้ำไม่สมการอะไรทั้งนั้น เราจะใช้การวาดรูป เศษส่วนอีกแล้วใช่ไหม และเขาพูดถึงถนนที่เราจะเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน ปรากฏว่าเขาพูดถึงว่า อ๋อ ส่วนที่เป็นคอนกรีต เคยเห็นถนนคอนกรีตใช่ไหม สามส่วนห้าของทั้งหมด เฮ้ย เลขมันไม่ได้เยอะอะ สามส่วนห้า วาดรูปดีกว่าไหม เออ ไม่สมการ วาดรูปดีกว่า ครูน้ำวาดรูปถนน แล้วก็จะแบ่งมันออกเป็น ห้าส่วนเท่าๆกัน ห้าส่วนเท่าๆกันเนี่ย เวลาแบ่งเนี่ย ห้าส่วนคือขีดแบ่งจะต้องสี่ สี่จุดนะ หนูต้องตั้งสตินิดนึงนะ ถ้าจะแบ่งห้าส่วนขีดในการแบ่งจะต้องมีแค่สี่ขีด เอ่อ ตำแหน่งตรงไหนดีอะ ครูน้ำแบ่งแล้วมันจะตรงไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ทีหลังเราจะต้องขีดก่อน แล้วเราก็ค่อยเส้นทีหลัง เอ๊ะ ดูเท่าแล้วไหม เท่าแล้ว นี่คือห้าส่วน ถนนครูน้ำห้าส่วน แบ่งห้าส่วนจะต้องมีสี่ คือมันเหมือนเชือกหนึ่งเส้นอะ ถ้าหนูจะตัดเป็นห้าส่วน หนูต้องตัดสี่ครั้ง นึกออกปะ คราวนี้ถนนเนี้ยจะเป็นห้าส่วน สามส่วนห้าของถนน นี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วนนะ สาม สามในห้าเป็นคอนกรีต สามในห้าคือปรึ๊บตรงนี้เลย อ้าว แป๊บหนึ่ง ปากกาช็อต ฟรึบ ไม่ช็อตหรอกมือไปโดนปุ่มตรงนี้ สามในห้าตรงเนี้ย สามส่วนในห้าส่วน สามในห้า เป็นคอนกรีต ถูกปะ เป็นคอนกรีต ห้าส่วนเป็นคอนกรีต สามส่วน แสดงว่าอีกสองส่วนเนี่ย ไม่ใช่คอนกรีต นึกออกปะ ซึ่งอีกสองส่วนโจทย์บอกเราแบบนี้ค่ะ ส่วนที่ไม่ได้เป็นคอนกรีตคือ ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร หนูต้องมาดูว่าที่ไม่ได้เป็นคอนกรีตคือตรงนี้ ตรงนี้ นี่คือระยะ ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร นึกออกปะ ระยะตรงนี้คือ ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร อ่ะ เด็กปหนึ่ง ปสอง ปสาม ปสี่ ก็รู้หมด ถ้าสองช่องนี้คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นหมายความว่าช่องละ ศูนย์จุดสอง ถูกไหม ช่องละ ศูนย์จุดสอง ช่องนี้ก็ ศูนย์จุดสอง นั่นหมายความว่าการวาดรูปง่ายๆแค่นี้ทำให้เรารู้ว่า ห้า ชิ้นเนี้ย เต็มพื้นที่ถนนเนี่ย มันคือช่องละ ศูนย์จุดสอง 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 ไปเรื่อยๆ ทั้งถนนมี ห้า ช่อง ช่องละ ศูนย์จุดสอง นึกออกปะ ห้า ช่อง ช่องละ ศูนย์จุดสอง ไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็รู้ระยะทางแล้ว <coughs> ว่าทั้งหมดมันคือ ศูนย์จุดสอง คูณห้า ถูกเปล่า ระยะทางทั้งหมด อ่า ทั้งหมดก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณห้า นั่นหมายความว่าเราจะรู้ว่าทั้งหมดคือ หนึ่ง กิโลเมตร หรือ หนึ่งพัน เมตร โอเค และข้อนี้ก็ใจดีมาก ไม่ <coughs> โอ้โทษที ไม่ได้ให้มาเป็น เป็น เอ่อ รัศมีหรือ หรือเส้นผ่านศูนย์กลางอะ หนูต้องเคยทำโจทย์พวกนี้ที่มันเป็นการปั่นจักรยานไปบนถนน แล้วก็อิงกับความยาวของเส้นรอบวง เราต้องนึกอย่างนี้ก่อนว่าเวลาเราปั่นจักรยานเนี่ย ล้อความยาวเส้นรอบวงมันสัมพันธ์กับระยะทางที่ปั่น ถ้าหนูไปปั่นจักรยานเด็กที่เป็นสามล้ออะ ลองไปปั่นจักรยานของน้องดู กว่าจะปั่นไปได้จากบ้านไปหน้าปากซอยเนี่ย หรือหน้าหมู่บ้านก็ได้ มันเหมือนเราต้องหมุนขาหลายรอบมากเลยนึกออกไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหนูไปปั่นจักรยานแม่บ้าน วงล้อใหญ่ๆเนี่ย ปรากฏว่าเหมือนเราหมุนล้อแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะ มันก็ถึงหน้าปากซอยแล้ว เพราะ เอ่อ มันระยะการหมุนเนี่ยมันอิงกับเส้นรอบวงนะ ระยะทางในการที่เราจำนวนรอบในการหมุนอิงกับเส้นรอบวง คุณน้ำบอกแบบนี้ดีกว่า จำนวนรอบ จำนวนรอบในการหมุน เราวาดรูปไหม อ่า วาดรูปล้อจักรยานไหม มันขึ้นกับเส้นรอบวงนะ ขึ้นกับเส้นรอบวงล้อ ยิ่งล้อใหญ่จำนวนรอบก็ไม่ต้องเยอะ แต่ถ้าล้อเล็กๆล้อจักรยานเด็กเนี่ยโหหมุนหลายรอบมากเลยกว่าจะถึงหน้าหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นจักรยานหนึ่งคัน อ่ะ วาดรูปไว้ละกัน คุณน้ำจะวาดออกมาเป็นจักรยานได้ไหม น่าจะได้อยู่ พยายาม พยายาม เชื่อว่าเด็กหลายคนก็จะวาดตามครูน้ำแน่ๆ เฮ้ย ได้อยู่เนี่ย จักรยานต้องมี มีตัวนี้ไหม มี อ่า มีขาตั้ง เฮ้ย นี่คือจักรยานของครูน้ำ เขาบอกว่าเส้นรอบวงล้อเนี่ย เส้นรอบวงล้อเนี่ยของเขาคือ เอ่อ หนึ่งเศษสองส่วนสามเมตร โจทย์อะไรก็ตามที่มีการอิงระยะทางทั้งหมดกับความยาวรอบวงล้อ แล้วก็ถามว่าหมุนกี่รอบ สูตรก็คือให้เอาระยะทางทั้งหมดเลย แล้วก็หารด้วยเส้นรอบวงของเรา หมุนหนึ่งรอบได้ทางเท่าไหร่ หมุนสองรอบได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหมุนสามรอบ หมุนสี่รอบ หมุนก็ไปเรื่อยๆใช่ไหม เราอยากรู้ว่าทั้งหมดเลย จากต้นทางไปสุดทางเนี่ย มันต้องหมุนกี่รอบ วิธีก็คือเอาระยะทางทั้งหมดหารด้วยความยาวเส้นรอบวงของล้อค่ะ จำนวนรอบ คุณน้ำเขียนจอนอแล้วเนาะ ให้เอาระยะทางทั้งหมด ข้อแบบนี้หนูต้องเจออยู่แล้ว เพราะว่าพวก onet พวกอะไรก็ออกตลอด ออกทุกปีแหละ แต่ปีนี้แล้วแต่เนาะ ใครจะสอบไม่สอบเขาก็ออกมาแล้ว เอ่อ หารด้วยความยาวเส้นรอบวง ความยาวเส้นรอบวง พอสูตรมาคำตอบก็มาค่ะ หนึ่งพัน เมตร ความยาวเส้นรอบวงคือ หนึ่งเศษสองส่วนสาม เมตร คำนวณเศษส่วนซ้อนไม่ใช่เรื่องยาก เอ่อ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเอง สามคูณหนึ่งตัวนี้ได้ห้าส่วนสามใช่ไหม ให้มองอันนี้เป็นเครื่องหมายหารค่ะ มองเส้นขั้นยาวๆเป็นเครื่องหมายหาร แล้วหนูจะรู้ว่าในความเป็นจริง มันก็แค่สองเลขหารกัน มันคือ หนึ่งพัน หารด้วย ห้าส่วนสาม ถ้าคำนวณก็คือ หนึ่งพัน คูณด้วย สามส่วนห้า ตัดเลขทุกอย่างเรียบร้อย ข้อนี้จะตอบ หกร้อย รอบค่ะ ได้ หกร้อย รอบค่ะ เรียบร้อย ง่ายไหม ง่าย ถ้ารู้เทคนิค